ยินดีต้อนรับคณะกรรมการที่ปรึกษาในการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้รับการประเมิน นายรังสิมันต์เชือนรำ ผู้อำนวยการโรงเรียนมหิธรวิทยา สหวิทยาเขตหนึ่ง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ ข้อมูลส่วนตัว นายรังสิมันต์เชือนรำ อายุ สี่สิบแปด ปี อายุราชการ ยี่สิบสอง ปี เก้า เดือน วุฒิการศึกษา ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา รับเงินเดือนอันดับ คศสาม อัตราเงินเดือน สี่หมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนมหิธรวิทยา จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดเก้าเจ็ด หมู่ที่ ยี่สิบ ตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ มีเนื้อที่ เก้าสิบสาม ไร่ สีประจำโรงเรียน ม่วงขาว วิสัยทัศน์ คุณธรรมนำความรู้มุ่งสู่อาชีพบนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ จัดการเรียนการสอนโดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย ปรัชญาโรงเรียน สิกขา ชีวิต ปัจโชโต การศึกษาคือการสร้างดวงตาให้ชีวิต ปัจจุบัน โรงเรียนมหิธรวิทยา มีนายรังสิมันต์เชือนรำ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนมหิธรวิทยา แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็นสี่กลุ่ม ดังต่อไปนี้ กลุ่มบริหารงบประมาณ หัวหน้ากลุ่ม นางสาวจิตติวรรณจิตไทยสงฆ์ กลุ่มบริหารงานบุคคล หัวหน้ากลุ่ม นางจินดาเพชรเกลียวทอง กลุ่มบริหารทั่วไป หัวหน้ากลุ่ม นางวรรณพรจิตเอก กลุ่มบริหารวิชาการ หัวหน้ากลุ่ม นางสาวคณิษฐาอินเหลา ปัจจุบันมีจำนวนข้าราชการครู สิบเอ็ด คน ผู้บริหาร หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น สิบสอง คน มีจำนวนนักเรียน มัธยมศึกษาตอนต้น สี่สิบ คน มัธยมศึกษาตอนปลาย ยี่สิบสอง คน รวมทั้งสิ้น หกสิบสอง คน องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้มีการดำเนินกิจกรรมทางวิชาการ ดังนี้ หนึ่ง จัดประชุมทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สอง มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทความสามารถและความต้องการ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เป็นห้องเรียนปกติเน้นกีฬา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ แผนการเรียนวิทย์คณิต เน้นคอมพิวเตอร์ธุรกิจออนไลน์ สาม จัดทำข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล สี่ ส่งเสริมครูเข้าร่วมการอบรมพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ห้า ส่งเสริมครูจัดทำ ไอ ดี Plan เพื่อพัฒนาผลการปฏิบัติงานของตนเอง หก รายงานการจัดการเรียนการสอน เจ็ด โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แปด โครงการมหิธรผูกพันจบพร้อมกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้า โครงการฝึกปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ สิบ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และสร้างเครือข่ายทางการเรียนรู้กับสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา และสาขาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ โดยมีอาจารย์มาร่วมจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้านกีฬาและด้านคอมพิวเตอร์ สิบเอ็ด ครูมีโครงการสอน รายงานวิชา และแผนการจัดการเรียนรู้ สิบสอง นักเรียนได้เลือกกิจกรรมชุมนุมตามที่ตนเองสนใจ เช่น กีฬา ดนตรี นักศึกษาวิชาทหาร คอมพิวเตอร์ เป็นต้น สิบสาม ส่งเสริมด้านอาชีพที่หลากหลาย นักเรียนได้รับประสบการณ์จากการไปศึกษาแหล่งเรียนรู้จริง สิบสี่ พัฒนาแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน เช่น ปรับปรุงห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ห้องเรียนคุณภาพ สิบห้า ครูผู้สอนมีการปฏิบัติงาน จัดเตรียมข้อมูลที่เป็นปัจจุบันให้พร้อมสำหรับการนิเทศ โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทยดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีความตระหนักและเกิดทักษะการอ่านการเขียนภาษาไทย สอง ส่งเสริมให้ครูจัดทำสื่อนวัตกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียน สาม จัดทำโครงการอ่านคล่องเขียนคล่อง สี่ จัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ และกิจกรรมวันสุนทรภู่รำลึก ห้า จัดกิจกรรมรักการอ่าน องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดการบริหารงบประมาณ ระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา หนึ่ง มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงบประมาณ สอง มีการดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา โรงเรียนได้มีโครงการส่งเสริมการระดมทุนและทรัพยากรเพื่อการศึกษาดังต่อไปนี้ หนึ่ง เราได้รับงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลนอกเมือง สอง ได้รับการบริจาคการช่วยเหลือสนับสนุนทุนการศึกษาจากวัดป่าบวรสังฆาราม สาม ได้รับทุนการศึกษาจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุรินทร์ สี่ ได้รับทุนการศึกษาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ห้า ได้รับทุนการศึกษาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ หก ได้รับการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์จาก Global House สุรินทร์ แปด ได้รับการสนับสนุนการเจาะน้ำบาดาลจากหน่วยเจาะบาดาลที่ห้า จังหวัดนครราชสีมา องค์ประกอบที่หนึ่ง ตัวชี้วัด การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ หนึ่ง มีการดำเนินกิจกรรม การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ สอง มีการดำเนินกิจกรรม การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ซึ่งโรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเข้ารับการอบรมพัฒนาความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานดังนี้ หนึ่ง การอบรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สอง การอบรมโครงการ Food Good for All อาหารดีสุขภาพดี สาม โครงการอบรมครูวิทยาศาสตร์ ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สี่ การอบรมระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เป็นต้น การบริหารงานทั่วไปและการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน หนึ่ง มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไป สอง มีการดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน โดยโรงเรียนจัดการประชุมผู้ปกครองนักเรียนเพื่อรายงานผลการดำเนินงานที่ผ่านมา จัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อรายงานผลการดำเนินงานที่ผ่านมา และขอความเห็นชอบต่อการดำเนินงานของสถานศึกษา โรงเรียนมีการติดต่อสื่อสาร ประสานงานกับผู้ปกครองและชุมชน เพื่อแจ้งข่าวสารประชาสัมพันธ์ กิจกรรมของโรงเรียน โดยผ่านสื่อสังคมโซเชียล ได้แก่ เพจ เฟซบุ๊ก กลุ่มไลน์ของโรงเรียน ชุมชนมีส่วนร่วมในกิจกรรมของโรงเรียน เช่น กิจกรรมกีฬา กิจกรรมวิถีพุทธ กิจกรรมทำบุญตักบาตร กิจกรรมไปวัดวันพระ เป็นต้น องค์ประกอบที่สอง ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดมีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา หนึ่ง มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่เหมาะสมและสอดคล้องต่อการปฏิบัติหน้าที่ สอง มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ หนึ่ง ด้านความปลอดภัย โรงเรียนได้พัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบริบทโรงเรียนให้มีความปลอดภัยต่อนักเรียนและบุคลากรของโรงเรียน สอง ด้านการส่งเสริมอาชีพ ดนตรี กีฬา โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ส่งเสริมอาชีพ เช่น การปลูกดาวเรือง การปลูกข้าว และการปลูกกล้วย นอกจากนี้ โรงเรียนได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ในการจัดการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่เน้นธุรกิจออนไลน์ ด้านดนตรี โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนที่มีความสามารถด้านดนตรีไทยและดนตรีสากล ด้านกีฬา โรงเรียนได้มีการส่งเสริมสนับสนุนโดยทำ เอ็ม โอ ยู กับสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ในการจัดการเรียนการสอน โดยมีอาจารย์และนักศึกษาเป็นผู้สอน องค์ประกอบที่สาม ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ตัวชี้วัด ผู้บริหารสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ผลของการบริหารจัดการ หนึ่ง ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนได้รับการช่วยเหลือดูแลเกี่ยวกับความปลอดภัยโดยบริการรถรับส่งนักเรียน สอง นักเรียนได้รับทุนการศึกษาเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง สาม นักเรียนมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดี สี่ นักเรียนเกิดทักษะการทำงาน ทักษะการเล่นดนตรีไทย ดนตรีสากล และมีทักษะการเล่นกีฬาประเภทต่างๆ เช่น ฟุตซอล เปตอง วอลเลย์บอล เป็นต้น ห้า นักเรียนปลอดศูนย์รมส จากโครงการมหิธรผูกพัน จบพร้อมกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลที่เกิดกับครู หนึ่ง ครูได้รับรางวัลประกวดวิดีโอ เลือกลดใช้ใส่ใจสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน มหิธรวิทยา ระดับดี จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ สอง ครูได้รับรางวัลเป็นครูดีไม่มีอบายมุข สาม ประชุมเชิงปฏิบัติการ กระบวนการจัดการเรียนรู้ ขยะและสิ่งแวดล้อม กับนโยบาย ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้สู่ทักษะอาชีพ สี่ อบรมโครงการพัฒนาทักษะความเข้าใจด้านเทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับครูแนะแนว ห้า การอบรมสร้างความรู้ความเข้าใจระบบช่วยเหลือนักเรียน หก อบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาครูแนะแนว เพื่อขับเคลื่อนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อการศึกษาต่อและมีงานทำ เจ็ด ประชุมเชิงปฏิบัติการ การขับเคลื่อนการดำเนินงาน เพื่อสถานศึกษาปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาสูบ ตามมาตรการกำหนดเขตสุขภาพที่ เก้า ผลที่เกิดกับผู้บริหารโรงเรียน หนึ่ง เป็นวิทยากรอบรมทักษะทางวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ สอง เป็นวิทยากรการประชุมเชิงปฏิบัติการ ขับเคลื่อนการดำเนินการ เพื่อสถานศึกษาปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาสูบ ตามมาตรการกำหนดเขตสุขภาพที่ เก้า จังหวัดนครราชสีมา สาม ได้รับรางวัลผู้บริหารดีไม่มีอบายมุข สี่ เป็นวิทยากรประชุมสัมมนายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปลอดศูนย์รมส โรงเรียนชุมแสงพิทยาคม จังหวัดบุรีรัมย์ ห้า ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ผลที่เกิดกับสถานศึกษา หนึ่ง โรงเรียนได้แนะแนวเชิงรุก จึงได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครอง โดยส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน มีจำนวนเพิ่มขึ้น สอง ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานราชการในการซ่อมแซมปรับปรุงอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมโรงเรียนให้เกิดความปลอดภัยสะอาดสวยงาม สาม ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีผลการปฏิบัติงานเป็นเลิศ Best Practice ด้านผลิตผลงานอาชีพไก่ไข่อินทรีย์ สี่ โรงเรียนมีผลการประเมินคุณภาพ และความโปร่งใสในการดำเนินงานสถานศึกษาออนไลน์ ห้า โรงเรียนได้รับคะแนนเฉลี่ยวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น ห้าจุดห้าห้า คะแนน จากผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หก โรงเรียนได้รับคะแนนเฉลี่ยวิชาภาษาไทยเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดห้าสี่ คะแนน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ็ด ได้รับผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการเศรษฐกิจพอเพียง แปด ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข กระทรวงศึกษาธิการ ขอบคุณค่ะ